ประจบชมโยธานะครับก้าวออกมาข้างหน้าท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนจิก ครับและเป็นสตรี ที่เป็นนายกที่สวยที่สุดในอำเภอศรีสมเด็จในปีนี้ด้วยครับ
ค่ะเพราะมีท่านเดียวค่ะท่านก็เลยสวยที่สุดนะคะค่ะก็เสียง
ท่าน ครับ ท่านมาในชุดของผ้าไหมสี
ม่วงค่ะ
ม่วงอ่อนๆสวยมากครับแล้วมาตัดแต่งเป็นรูปทรงให้เข้ากับ
สีม่วงกะปินะคะ
หุ่นนะครับ ผ้าถุงยาว นะครับไม่มีลวดลายเป็นผ้าพื้นใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นผ้าพื้นค่ะ
สวยงามมากครับ และอีกท่านหนึ่งท่านมาในมาดของชุดเข้มเลยครับท่านกำนันทองลักษณ์สุทธิบาทเป็นแสดงบ่งบอกถึงความเป็นสุภาพบุรุษไม่ต้องเดินครับก้าวออกมาข้างหน้าก็ได้ครับ
ค่ะ
มาพร้อมกันอันนี้มาเป็นคู่เลยนะครับ
พร้อมกับคุณนายของท่านนะคะ
ท่านบอกว่าผมไม่หล่อนะอาจารย์ไม่หล่อแต่ท่านน่ารักนะครับเพราะว่าใส่ชุดเข้าไปแล้วดูเข้มแข็งบึกบึน บ่งบอกถึงความเข้มแข็งของ ชายไทยเพราะว่า เราอาจจะมองว่าลายของเสื้อผ้าที่ทอด้วยมือบางครั้งมันอาจจะดูอ่อนหวานสวยงามแต่บางครั้งลายที่บ่งบอกให้เห็น บุคลิกของแต่ละคนที่เหมาะสมกับการสวมใส่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับผ้านะคะท่านคุณนายของท่านกำนันเป็นคนทอเองนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
อันนี้คือผ้า ทอมือของพี่น้องชาวอำเภอศรีสมเด็จโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมร่วมกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้นะครับท่านที่สองท่านที่สี่ครับก้าวมาข้างหน้า
ค่ะ
อันนี้คุณแพงศรีพามนตรีนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่สวนจิกนะครับ ท่านมาในรูปของผ้าไหมสีชมพู นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วย ผ้า ไหมที่ท่านทอเป็นผ้าแพรวา ในการ ลายของพี่น้องลายดอกจิกใช่ไหมครับเป็นของพี่น้องชาวสวนจิกที่ทอโดยกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มสตรีบ้านกล้วยโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า ของถือ กับงามคือกันนะครับเพราะจำเป็นต้องไปซื้อของฝรั่งหรือของผู้ใดก็ตามเราทอด้วยฝีมือของพวกเราเอง นะครับเราใช้เองเราทำเองนักเลงพอใช่ไหมครับขอบคุณครับและท่านสุดท้ายนะครับ
มาในชุดสวยเลยนะคะ
ท่าน ครับ
ชุดที่นำสมัยนะคะผ้าไทยของเราสามารถตกแต่งให้สวยงามได้ไม่ว่าจะอันนี้เป็นผ้าที่ไม่ได้เย็บนะคะปรับปรุงตกแต่งให้สวยงามแบบแฟชั่นนะคะขอเรียนเชิญท่านเดินโชว์นะคะค่ะคุณณัฐการสาชัยยันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านหนองไฮนะคะมาในชุดที่นำสมัยนะคะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะผ้าผืนเดียวไม่ได้เย็บไม่ได้อะไรนะคะแต่สามารถที่จะบูรณาการตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ
สวยงามมากครับขอบคุณมากครับ
อันนี้
ท่านนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์จากสวนจิกครับ ต่อไปจากเทศบาล
ค่ะ